สารสกัดจากถั่วขาวมีฟาซิโอลามีนที่มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยแป้งเป็นน้ำตาลทำให้ร่างกายไม่สามารถย่อยและดูดซึมอาหารประเภทแป้งไปใช้งานได้ตามปกติ จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก และยังช่วยควบคุมสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในร่างกาย จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักเป็นอย่างยิ่ง สารสกัดจากโกจิเบอรี่ อุดมไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน และเกลือแร่ ช่วยบำรุงสายตา กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชาย ตงกัตอาลี เป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศมาเลเซีย ช่วยเพิ่มฮอร์โมน เทสโทสเตอโรน และโกรทฮอร์โมน จึงมีส่วนช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ และทำให้ผู้ชายมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น ดูเป็นหนุ่มกว่าวัย ทั้งยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อมาลาเรีย พลาสโมเดียม ฟาซิพาลัม มีฤทธิ์ต้านมะเร็งและ เอช ไอ วี อีกด้วย สังกะสีเป็นองค์ประกอบสำคัญในเอนไซม์มากกว่า สองร้อย ชนิด เป็นแร่ธาตุที่มีผลต่อการรักษาผู้ที่มีปัญหาเรื่องผมร่วง ช่วยในเรื่องสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย ทั้งยังช่วยให้สมองทำงานได้ดี ทำให้เป็นคนกระฉับกระเฉงขึ้นอีกด้วย เวย์โปรตีน แอล-อาร์จินีน และ แอล-กลูตามีน ช่วยกระตุ้นระดับของโกรทฮอร์โมน ที่ทำให้ร่างกายสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วและมากขึ้น ส่งผลให้ระดับเมตาบอลิซึมและการเผาผลาญพลังงานขั้นพื้นฐานในร่างกายเพิ่มขึ้น จึงช่วยให้การควบคุมน้ำหนักมีประสิทธิภาพดีขึ้น